สวัสดีครับนี่น้ำปอนยาโนครับก่อนนี้ศึกษาครับ ได้สูตรมาน้ำนายคิงครับน้ำนองครับ มาลองป้อนเบิ่งเนาะว่ากระเทียมหั่นเป็นชิ้นครับผมป้อนไว้แล้วครับ3ชิ้นเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวบัดนี้ก็เป็นพริกไทยเม็ดครับกระเทียมกับพริกไทยเม็ดครับ ผมบ่มีน้ำผึ้งครับนายยิ่งว่ามีน้ำผึ้งมันดีครับ หั่นพอดีครับนี่ให้กิน มีโชคครับไม่อยากซื้อลองเบิ่งครับนี่ครับพริกไทยครับซื้อมาร้านค้าเมื่อกี้ สะบัดทิ้งเลย1 เม็ด2 เม็ด นี่ให้กินจัก6 เม็ดนะครับ3 เม็ด โอ้ยเสียงเด็กหน่อยแซวเลยไป เอา4 เม็ด5 เม็ด อะไรอีกเม็ดหนึ่ง แม่ตื่นมายังเศร้าแข็งกอดอซะแต่งา6 เม็ด ตบท้ายด้วยถั่วเขียวอีกจักเม็ดครับ ปั๊บ นี่ครับมีโชค มันบ่อยากสู่ลงเนาะเดี๋ยวลองเบิ่งครับ ไอ้มีโชคไอ้ลูกรัก นะครับ ตอนนี้ศึกษาแล้ว กระเทียมหั่นพอดีชิ้น 5-6 คำ แล้วก็พริกไทยเม็ดซื้อตามร้านค้าทั่วไปครับ6 เม็ด รอลุ้นครับเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้เบิ่งกับการโม้ครับ